สวัสดีครับพี่น้องครับ พบกับช่องอ้ายแสน ชาแนลคือเก่านะครับพี่น้อง มื้อนี้อ้ายแสนพามาย่างหูหมูหรือว่าหน้ากากหมูพี่น้อง เมนูเด็ดพี่น้อง ใส่วันสงกรานต์พี่น้อง มาเบิ่งวัตถุดิบเลยพี่น้อง วัตถุดิบหมักไปเรียบร้อยพี่น้อง วัตถุดิบเฮา หน้ากากหมู หูหมูพี่น้อง เอ้ย เบิดเท่านั้นพี่น้องเอ้ย กุ้ง 5 โลพี่น้อง มื้อนี้เฮาจัดเต็ม กุ้งสดๆ 5 โลพี่น้องเอ้ย จัดเต็ม ขึ้นเตาเลยพี่น้อง บัดนี้เฮา ขึ้นเตา ขึ้นเตาพี่น้อง แป๊บเดียวสุก <laughs> มา มา บาดนี้ ไหม้แล้ว ไหม้แล้ว ไหม้หูหมูพี่น้อง เอ้ย เด็ดคักแต่พี่น้อง ไปซอยแซ่บนำกันเลยพี่น้อง โอ้ย ไหม้เนี่ย ซอยแซ่บนำกันเลยพี่น้องเอ้ย เฮีย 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 โอ้ย เทิงกุ้งเทิงหน้ากากหมูพี่น้องเอ้ย เด็ดคักพี่น้อง เบิ่งนะ เทิงกุ้งเทิง เบิ่งพี่น้อง มื้อนี้มากินกับอ้ายเขยห้วยเม็กพี่น้อง มาเยี่ยมมายามอ้ายเขยห้วยเม็กพี่น้อง สงกรานต์ปีใหม่ไทยพี่น้อง ไปพี่น้อง แซ่บๆ มาเลยพี่น้อง มา พ้อกับอ้ายเขยห้วยเม็กพี่น้องนี่ล่ะ มาเยี่ยมมายามเพิ่น
สวัสดีครับ แซ่บๆ เลย พี่น้อง มื้อนี้เขยเม็ก ชาแนลนะครับเนาะ กะอ้ายแสนมาหาครับมื้อนี้ อ้ายแสน ชาแนลมาหา
เด็ดๆ พี่น้อง
บ้านใกล้เรือนเคียงกันพี่น้อง ก็เลยจัดกันเล็กๆ น้อยๆ มื้อนี้เป็นวันที่ 14 เนาะครับเนาะ วันครอบครัว แล้วก็เป็นอีกวันหนึ่งกับวันผู้สูงอายุ ก็เลยพากันจัดเล็กน้อยเนาะพี่น้องเนาะ เอา มอบหน้าที่ให้แสนต่อครับ
เบิ่งซีฟู้ด ซีฟู้ดของอ้ายแสนเองนะพี่น้องเด้อ ซีฟู้ด อ้ายแสนซีฟู้ด โอ้ เด็ดเบิดเท่านั้น ทั้งแซ่บเด้อพี่น้องเด้อ ของอ้ายแสนเอง มาแซ่บๆ เลยพี่น้อง บาดหั่นกันเลย มา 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 ของเข้ามาใกล้ๆ บาด เด็ดๆ ใส่ปีใหม่พี่น้อง ปีใหม่ไทย วันสงกรานต์เนาะ นี่ น้ำลายแตก น้ำลายแตกบาดนี้ เด็ดคัก เด็ดคัก โอ้ย กรอบพี่น้อง กรอบ เอา จิ้ม จิ้ม
กรอบ กรอบ เดี๋ยว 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 เคยมีจวดก่อนจะบาดกัน
คำใหญ่ๆ เลย ตอนใหญ่ๆ กันเลย
ฮ้อน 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 พี่น้อง
ตอนใหญ่ๆ พี่น้อง
เดี๋ยวน้ำจิ้มอ้ายแสนนี่สุดยอดเลยครับเด้อ เดี๋ยวจักหน่อยจะตีตลาดเลยพี่น้อง น้ำจิ้มซีฟู้ดเนาะ สูตรอ้ายแสนครับ
เอ้ย ใหม่ๆ พี่น้อง เทิงฮ้อนเทิงนั่นพี่ เอ้ย กรอบ อื้อหือ กรอบ
เด้
เบิดเท่านั้นทางแซ่บพี่น้อง
ดู เฮ็ดคือไอ้แสนมึงดู
โอ้
สุดยอดเนาะ ถือว่ารสชาติโอเคครับ
กินแบบบ้านๆ อีสานบ้านเฮาพี่น้อง ที่ละ ลูกทุ่ง ลูกทุ่ง อยู่ง่ายกินง่าย น้ำชาจักหน่อยก็เริ่มพี่น้องเริ่มคอแห้ง เด็ดพี่น้องเด็ด เอ้ย มื้อนี้มาเยี่ยมมายามอ้ายเขยห้วยเม็กพี่น้อง วันปีใหม่ อื้อหือ ของปลาอาหารอุดมสมบูรณ์พี่น้อง ทางห้วยเม็กกาฬสินธุ์ ผ่านไปผ่านมา แวะมาเยี่ยมมายามกันเด้อพี่น้อง เอฟซี แฟนคลับเฮาก็ได้ ผ่านไปผ่านมา กินข้าวกินปลานำกันพี่น้อง กุ้งพี่น้องกุ้ง หวานนุ่ม กรุบกรุบในปาก เด็ดน้องเด็ด ลองกินนี่พี่น้อง อื้อหือ อ่ะ เอากลับมาเลยพี่น้อง บื้อ เทิงย่างเทิงหั่น กินไปนำเลยพี่น้อง อากาศร้อน ยังผิงไฟยามร้อน <laughs> พู้นน่ะ มือ
น้ำจิ้มนี่คือว่าใส่ได้พี่น้อง
ซึมๆ เลย เด็ดๆ เลยพี่น้อง
จวดๆ ไอ้แสนจวดๆ
เทิงซอย กินไปพร้อมพี่น้อง อื้อหือ ซอยพร้อมกินไปพร้อม ย่างไปนำพี่น้อง เบิดเท่านั้นทางแซ่บพี่น้องเอ้ย เนี่ยเด็ดเด็ด
เด็ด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  นุ่ม น้ำจิ้มเนี่ยถือว่าซีฟู้ดนี่สุดยอดครับ
กรอบนุ่มเนาะ
ยำพี่น้องยำ
อื้อหือ นุ่มๆ เลย อื้อหือ มาเด้อ มาเด้อ พี่น้องเฮา โอ้โห ยอดพี่น้อง อยากกินฮ้อนเอ้ย เบิดตัวนั้นตัวอยากกินฮ้อนพี่น้องเฮา เดี๋ยว อื้อหือ อื้อหือ กรอบนุ่ม น้ำจิ้มอ้ายแสน น้ำจิ้มซีฟู้ดรสเด็ด เบิดตัวนั้นตั้งแซ่บพี่น้อง อีกบ่นานพี่น้อง สั่งได้
ลองกุ้งเป็นตัวด้วยแสน บ่ต้องปอก เสียดายของ บ่ต้องปอก บ่ต้องปอก เสียดายของ โอเคครับ โอเค
เสียดายของ นำเลย ก็ลิ้นรั่วไป <laughs> น้ำซ่าไปพร้อมพี่น้องเอ้ย น้ำซ่าพี่น้อง น้ำซ่า มือกล้องน้ำตาไหลน้ำไหล น้ำลายไหลเลย เด็ด นี่แหละลูกทุ่งลูกทุ่งเนาะ ย่างไปพร้อม ซอยกินไปนำ บรรยากาศลูกทุ่งอีสานบ้านเฮา เบิดตัวนั้นแหละพี่น้องเนาะ ย่างไปนำ ซอยไปนำ กินไปนำ เอ้ย เอ้ย กุ้งนุ่มพี่น้อง กุ้งนุ่ม ซีฟู้ด เนาะ ซีฟู้ดรสเด็ด กุ้งกรอบๆ อื้อหือ เด็ด อ่ะ แล้วมึงตัวนี้ เอ้ย กรอบ นุ่ม
บ่ต้องแกะเนาะ เอา แกะมันเสียดาย มันเสียดายของไหม
นำเลย นำเลย เด็ด เด็ด พี่น้อง ตอนนี้เลยพี่น้อง มัก หอม เออ พี่น้องเบิ่งเลย เบิ่งไกลๆ เลยพี่น้อง เอ้ย เบิดตัวนั้นพี่น้องเอ้ย แหม ซอยบาด เฮ้ย ผ่านไปผ่านมา แวะเยี่ยมยามถามข่าว กินข้าวกินปลาได้เด้อ เอฟซีเฮา อุดมสมบูรณ์ มาอ้ายแสน มาอ้ายเขยก็ได้พี่น้อง ใกล้ๆ กันนี่ละ เนี่ย ผ่านไปผ่านมาทางนี่เด้อพี่น้องเด้อ เอฟซีเฮา เนี่ย เบิดเท่านั้นพี่น้อง นุ่มเลย
คักคักคัก
กินคำใดแซ่บคำนั้น จะได้หัวพี่น้อง จะได้ เด็ดคักพี่น้อง เด็ดคัก ย่างไปพร้อม กินไปนำพี่น้อง จิบน้ำชาจักหน่อย เบิดเท่านั้นล่ะ บรรยากาศอีสานบ้านเฮาเนาะ นี่ล่ะพี่น้อง มาเยี่ยมมายามถามข่าวกันกะหาแนวกินสู่กันกินจั่งซี้ล่ะ อีสานบ้านเฮาเนาะพี่น้องเนาะ ครับ สำหรับคลิปนี้กะฝากพี่ต้อนน้องไว้ส่ำนี้เนาะพี่น้องเนาะ พ้อกันคลิปหน้ามื้อหน้าเนาะพี่น้องเนาะ ขอให้เอฟซีแฟนคลับจงมีสุขภาพแข็งแรงนะพี่น้องเด้อ อย่าเจ็บอย่าจน อย่าเจ็บอย่าจน รวยๆ เฮงๆ ปังๆ นะครับเด้อ เสียลาไปก่อนครับคลิปนี้ครับ สวัสดีครับ
ครับ ไอ้เขยมิกก็ขอฝากพี่ฝากน้องนะครับเด้อ ฝากไอ้แสนชาแนลกับเขยมิกด้วยครับเนาะ ขอให้เอฟซีทุกท่านจงมีแต่ความสุขความเจริญครับ ลาไปแล้วพี่น้อง
ขอบคุณครับผม
สวัสดีครับ